กุหลาบหนึ่งคันรถจากน้องฝ้ายฉันกลายเป็นคนที่จะต้องปลูกกุหลาบเยอะๆเหมือนกับฝ้ายคนที่ปลูกกุหลาบเยอะๆนั่นแหละ <laughs>
หูยมันสวยทุกที่เลยอ่ะพี่ดุ๊ก
อันนั้นก็สวย
ทอง
แล้วนี่คือกุหลาบเด็ดของพี่ Summer Snow
Summer Snow ค่ะ กุหลาบเด็ดของพี่ดุ๊ก แล้วเดี๋ยวจะมีเด็ดกว่า เกวิเลียหนูก็ก๊อปของพี่ดุ๊กมานั่นแหละ
มัน
งั้นหนูก็ไม่ปลูกหรอก แต่นี่ฟอร์มสวยมากเลยอะถ้าขายก็น่าจะหลายหมื่น
ซื้อไหมล่ะสวัสดีปีใหม่ โอ้น่ารักจัง อันนี้อะไรเนี่ย
เทียนค่ะทำเอง
ทำเองด้วยหอมฟุ้งเลยดูดิน้องฝ้ายนะครับ
อ
น่ารักที่สุดนี่คนที่เขาปลูกกุหลาบเยอะๆอ่ะที่เขาแบบว่าพูดเก่งๆอ่ะ
ืม
<laughs> ที่เขาอยู่พัทยาที่ผมเคยพาไปอ่ะเขาไม่แค่ปลูกกุหลาบอย่างเดียวนะเขาเปิดคอร์สสอนปั้นกุหลาบจากเทียน
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมันหอมแบบนี้
ก็คือเรามีแบบว่าเขาเรียกว่าหัวน้ำหอมที่แบบนำเข้ามาทุกอย่างนำเข้าหมด
คนนี้นี่จริงๆเลยแค่ปลูกกุหลาบไม่เหนื่อยเหรอ
มันเป็นเหมือนแบบว่าพอเรากลับมาจากสวนเราไม่มีอะไรทำเราก็ต้องหาอะไรทำอีกอ่ะพี่ดุ๊ก
แล้วก็เปิดสอนยังไงก็ติดต่อไปนะครับเพราะว่าอันนี้ work มากสำหรับการเป็นของขวัญแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องจุดก็หอม
ใช่การันตีเลย
แต่ถ้าแอบจุดมันก็จะละลายหมดเลย
ใช่ค่ะถ้าถ้าจะจุดก็ต้องเอาออกมาจากอันนี้แล้วก็จุดวาง
อ่าวางเหมือนเดี๋ยวไว้ต้อง test ทั้งสองรูปแบบ
ใช่ ได้
ขอบคุณมากนะครับนี่
ค่ะ
น้องฝ้ายนะฮะคนที่ปลูกกุหลาบเยอะๆพูดเก่งๆ
วันนี้พูดไม่ออกเลย
เออเขาเอากุหลาบที่เขาทำจากเทียนมาฝากไม่พอนู่นนู่นตอนนี้เป็นภาระแล้วแหละโอ้โหคนอะไรขนกุหลาบมาให้หนึ่งคันรถนึกว่าพูดเล่นเคยบอกฝ้ายไว้ไงว่าชอบกุหลาบที่มันแบบว่าออกมาปุ๊บแล้วเป็นช่อช่อใหญ่ๆคนนี้ลงทุนเนาะ
ก็รักพี่อ่ะ
<laughs> น่ารักที่สุด
กุหลาบเราก็ปลูกอยู่แล้ว
และอย่างนี้เลี้ยงยากไหมอ่ะ
ไม่ยากหรอกพี่ดุ๊ก เพราะว่าที่เนี่ยอากาศมันดี พัทยาไม่หนาวเลย
แต่ว่าพี่ไม่กลัวหรอกถ้าฝ้ายกล้าเอามาให้พี่ทั้งคันรถอย่างนี้ถ้าพี่ทำอะไรตายพี่ก็แค่โทรบอก
ใช่ แล้วก็เอามาเปลี่ยน ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย
<laughs> ดูดิ
ฟาบิโอล่าของพี่ดุ๊ก
สวยมากนี่สวย
แดดครึ่งวันจะดีมาก
อย่างน้อยครึ่งวันหรือว่าไง
ใช่ครึ่งวันเช้าอย่างเงี้ย มันจะบานได้นาน
อืม สิ่งที่กังวลไม่ใช่อะไรหรอกเหนื่อยจำชื่อเพราะว่ามันหลากหลายมากโอ
หอมมาก พี่ดุ๊กดมดู
้อะไร เฮ้ยอันนี้จริง
หอมมาเฮ้ยเลยแหละ
จริงอันนี้แบบปกติเป็นคนจมูกไม่ค่อยดีเอ๊ะกลิ่นมันแบบเออหอมแรงมาก
เอามาให้สองต้น แล้วก็แอคเนสอีกต้นหนึ่งที่สีแบบพยายามเลือกให้แบบว่าไม่แป๊ดสำหรับสวนพี่ดุ๊กเท่าไหร่
ถูกต้องครับโอ้ยนี่ต้นใหญ่มาก
ห้าปีค่ะ
อยู่กับน้องมาห้าปีปลูกมาห้าปี
ปลูกมาห้าปีใช่ หนักหน่อยค่ะ
โอ้ยตายแล้วสวนฉันจะกลายเป็นสวนกุหลาบไปละ
กุหลาบ <laughs> อันนี้คือหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> เป็นการแทรกซึมเป็น
ทายไปเรื่อยๆ
จากที่เราไม่ค่อยจะปลูกกุหลาบเราก็จะต้องเรียนรู้จากกุหลาบคือชีวิตอะรู้จักแต่ Summer Snow เพราะว่าปลูกแล้วมัน work พี่เอามาใส่ร้อยต้นแล้วก็ตัดอย่างที่ฝ้ายว่าก็ตัดโหดไปเลย
อันนี้เหมือน Summer Snow เหมือน Summer Snow เป็นไม้คลุมดินได้เลี้ยงง่ายมาก
สองต้นนี้
ใช่ แล้วสีมันแต่มันสีมันจัดหน่อยแต่อันนี้คือเป็นไม้คลุมดินเลยพี่
โอเคอันนี้ดูละมุนมากเลยดูดิแล้วแล้วนึกภาพออกว่ามันจะแผ่ cover ดินนะเป็นแบบกึ่งกึ่ง ground cover นิดนึงอ่า
เริ่มเหนื่อย พี่ดุ๊กเห็นกุหลาบแล้วเหนื่อยใช่ไหม
เยอะแยะจริง คือจริงๆอ่ะเขาเป็นคนไลน์มาบอกเราว่าเขาจะเอากุหลาบพันธุ์ที่เลี้ยงง่ายมาให้พี่ดูก็เลยบอกโอเคเอามาเพราะว่าอยากจะรู้จักกุหลาบมากกว่าที่จะเป็นแค่ Summer Snow เพราะอย่างที่ว่าเราเราอาจจะรู้จักและเชี่ยวชาญพวกไม้ Australian native แต่ไอ้ที่มันเป็นไม้กุหลาบแบบนี้เนี่ย Summer Snow เท่านั้นที่รู้สึกเอาอยู่
อันนี้มันง่ายเท่ากันเลย
เดี๋ยวเราจะพิสูจน์แล้วกันแล้วเดี๋ยวก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีดอกให้เห็นเป็นระยะระยะแล้วค่อยว่ากันว่าถ้าเกิดว่าใครสนใจอันไหนเลี้ยงง่ายแบบไหนเนี่ยก็ทักฝ้ายไปเพราะว่าพี่ไม่ขายอยู่แล้ว
อันไหนง่าย ไฟก็
เป็นแม่ค้าที่ขี้เกียจขายอ่ะเอาไงอยากไปดูอะไรก่อนดูสวน
หูยมันสวยทุกที่เลยอ่ะพี่ดุ๊ก
เริ่มจากต้นนี้เลยฝ้ายนี่เสม็ดแดงต้นนี้พี่ล้อมมาจากกรุงเทพต้นแรก
มันเหมือนเกิดที่นี่เลยพี่ดุ๊ก
ตอนอยู่กรุงเทพมันไม่ได้โชว์ตัวขนาดนี้พอมันมาอยู่ที่นี่ปุ๊บนี่มันแบบฟอร์มมันสวยแล้วก็ตอนมานี่คือตั่ดกุดแบบลุ้นอะว่าเขาจะขึ้นไหมวันนี้เป็นฟอร์มที่ที่ว่าหาไม่ได้แล้วเสม็ดแดงฟอร์มจากนั้นเราก็เริ่มลงหญ้าลงอากาเว่สนมังกรแล้วก็ไม้ดอกต่างๆ
ใช ไม่ได้หรอก หนูชอบมาริโกที่สุดเพราะเขาหอม
เนี่ยเดินมาตรงนี้ก็ได้กลิ่นแล้ว
ใช่ลมโชยเลยเหมือนสวรส
เนาะ แล้วก็จริงๆข้างหลังนะฮะไอ้บ้านเราเรียกปลาทอง
อืม
จำชื่อภาษาอังกฤษมันไม่ได้อันนั้นก็สวยสีมันออกโทนส้มๆนิดนึงอะฝ้ายแล้วนี่คือกุหลาบเด็ดของพี่
ทอง
Summer Snow
Summer Snow ค่ะกุหลาบเด็ดของพี่ดุ๊กแล้วเดี๋ยวจะมีเด็ดกว่า
เด็ดกว่าที่คุณเอามาให้นู่นไงกองอยู่นั้นเต็มไปหมดเลยตัวนี้น่ารักนะลูเบเกียอันนี้อันนี้ของ
แต่ก็ชอบใช่ลูเบเกีย ตัด เหลืองแล้วแบบสวย
Garden for You ใช่แล้วทนตัวนี้ verbena ปกติเนี่ยมันจะสูงอันนี้เป็นพันธุ์แคระแล้วอันนี้ผ่านฝนมาแล้วแล้วพี่ก็ตัดเขาแตกใหม่แสดงว่าเขาทน
ลากอย่างไปแล้วเนอะ
มาตอนนี้ต้นไม้ถูกพี่ตัดไปเยอะเนี่ย
อันนี้อันนี้เสร็จ
blue sage
บูเซต
และเซนเซจ
เส้นเศษ
เดี๋ยวรออีกสักพักพี่ว่าเขาจะแบบฟูสวยเลย
อันนั้นสวยมาก
นี่เป็น neon compact เทาชัดเลยนะ
ใช่มันเทาแบบสวยมากเลยอ่ะ
ไอ้เจ้านี่ไอริสน่ารักมากแล้วคือ
ใช่มันน่ารัก
แดดจัดได้หรือว่าลำไรนิดนึงได้แล้วดอกมันพริ้วลักษณะ
ต้องหนาวไหมคะถึงจะออกดอก
ไม่นะอยู่กรุงเทพก็ออก
อ๋อโอเค
แล้วก็มีไอริสหลายอย่างมีตัวนี้ด้วยแต่ว่าตัวนี้ดอกเขายังไม่บานดอกเขาเริ่มออกมาแล้วตัวนี้ดอกเขาจะขาวช่อดอกมาแล้ว
อันนี้เขาเรียกอะไรนะพี่พี่ดูคะ
เอ่ออย่าถามสิบางอย่างมันก็จำไม่ไหวอะ คุณจำกุหลาบคุณได้เท่าไหร่
จำได้หมด
เฮ้ยเก่งอะ พี่ก็พยายามจำเกบิเลีย <laughs> จำสารพัดเพราะสุดท้ายมันเยอะเกินเพราะว่าเรามีอะไรเราชอบแล้วก็ปลูกใช่อันนี้ก็พวกเกบิเลียสายพันธุ์ต่างๆมัน
แต่ปลูกเยอะจริงๆ เกวิเลียหนูก็ก๊อปของพี่ดุ๊กมานั่นแหละงั้นหนูก็ไม่ปลูกหรอก
มันก็เป็นสายพันธุ์ที่แบบว่าพยายามสะสมให้หลากหลายจริงๆในเนี้ยมันจะมีเกวิเลียมีแบงเซียอาคาเซียอะไรอย่างเงี้ยอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะบางต้นน่ะต้องบอกเลยว่ามันมัน work บางต้นมันไม่ work ก็ลุ้นกันไปแล้วก็เรียนรู้กันไปแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแค่มีใบเราก็ happy แล้วนะ
ใช่เหมือนเช่นต้นนี้
อ๋ออันนี้เขาฮิตกันเนี่ย
บูไอซ์
ถูกต้อง
แต่นี่ฟอร์มสวยมากเลยอะถ้าขายก็น่าจะหลายหมื่น
ซื้อไหมล่ะ
ไม่
นึกว่าจะขายได้ซะอีกปะโถ
<laughs> อันนี้ทรัสเซล
อ่าทัสเซล
ใช่
มีไหม
มีค่ะ
มันต้องแทรกอย่างนี้เนาะ
ใช่ มันต้องแบบยูความแบบเป็นป่า
แล้วดูเนี่ยเนี่ย แล้วพี่
แต่ดอกเขาใหญ่กว่าที่พัทยาเยอะมากเลย
อากาศเนาะ
ใช่ แล้วเม็ดร่วงก็ขึ้นด้วย ปลูกง่าย
พี่ก็แบบว่าอยากให้เขาแบบเนี้ยร่วงแล้วก็แทรกไปในน้ำเงินในเหลืองอะไรเงี้ยสวยๆเนี่ย
ใช่ แต่ใดๆก็ต้องเป็นฝีมือของคนออกแบบนะคะ
ก็กดดัน
คนแบบจิตรกรวาดภาพ
ใช้คำนี้ถูกเพราะว่าเวลาพี่ทำสวนอะพี่ไม่ได้ drawing แบบนะน่าจะเหมือนกันนะเราอะ
ใช่ค่ะ
เหมือนเราเล็งภาพเขียนนะแล้วเราก็หยอดสีนั้นต้นนี้ใบโทนนั้นโทนนี้เหมือนนั่งวาดรูปพี่ว่าการจัด่สวนสไตล์แบบนี้มัน
ใช่ใช่ ใช่ ใช
happening อะมันเป็นอะไรที่แบบว่าเอ้ยมันเกิดขึ้นมาจากความรู้สึกเราตรงนั้น
ใช่ตรงนั้นเลย ใช่ มันไม่ต้องมาออกแบบอะไรมากมาย เราแค่รู้สึกตรงไหน แล้วค่อยหยอดตรงนั้นแต่อันนี้สวย
ใช่ดูดิ อันนี้ไม้ไทยรู้จักใช่ป่ะ
ไม่ หนูไม่รู้จักอันเนี้ย
ไม้ไทยหงอนนาค
งอนนาค
หาไปลองแต่ว่าอันนี้อันนี้ล็อตสองแล้วครับล็อตแรกสูงอย่างนี้เลย
เดี๋ยวจะไปสวน อันนี้อะไร อุ้ยหนอน
นอน
<laughs> เราไปแกะหนอนออกมา <laughs> พี่ดุกหนอน
อย่าเอาไปคั่วนะเขาจะเป็น
ตายแล้ว
butterfly โหลูก
<laughs> มือบอล <laughs> ดูสิแบบมันน่ารักมาก
เดี๋ยววางไว้ทางกระถางไม่เป็นไรหรอก
อุ้ยมีอันนี้สีเหลืองพี่ดุกหนูไม่เคยเห็น
ครับ
หนูเคยเห็นแต่สีส้ม
ใช่เขาบอกว่าพี่ดุ๊กชอบสไตล์ไม้ป่าไหมนี่เอามาให้เนี่ยก็มีน้องๆน่ารักกันนะเอามาให้
อืม
นี่ Garden for You ก็เอามาแล้วเขาก็บอกเขายังไม่ได้ทำขายนะ
ใช่ไม่มีขาย เดี๋ยวมันก็จะร่วงมันก็จะขึ้นตาม
เนี่ย มันก็แบบว่าซ่อนตัวอยู่หลากหลายไปหมดอะ
ใช่ คือแบบป่าเมืองนอก
บางคนบอกว่าเห็นแล้วงงสวยหรือเปล่าวะ
ไม่งงสวย
กุหลาบหนึ่งคันรถจากน้องฝ้ายโอ้ยนี่เป็นของขวัญปีใหม่ของขวัญขึ้นบ้านใหม่จากฝ้ายกับแบงค์นะครับ
ยินดีมากครับ
<laughs>
ขอบคุณน้องทั้งสองมากๆเลย
ขอบคุณพี่ดุ๊กมากๆค่ะ
ฉันกลายเป็นคนที่จะต้องปลูกกุหลาบเยอะๆ <laughs> เหมือนกับฝ้ายคนที่ปลูกกุหลาบเยอะๆนั่นแหละ <laughs> ฝ้ายกับแบงค์เอามาให้อย่างเดียวไม่พอนะตรงนั้นพี่มีเสียมมีจอบ
โอ้ได้เลยครับ
โอเค
เต็มที่
<laughs> โอเค